เรียนรู้การตีกลองดีๆง่ายๆนะครับกับครูเขมเกษมสำราญนะครับในช่องเรียนดนตรีดีๆ by ครูเขมเกษมสำราญครับผม
เอาละครับเมื่อนักเรียนเปิดมาที่ มือถือของตนเองนะครับเราเข้าไปที่ Google นะครับ Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Super Drum นะครับอ่าซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะนำมาเล่นนะครับในวันนี้นะครับ เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับแล้วค้นหานะครับมันก็จะเกิดเป็นแอปพลิเคชันนี้ให้เรากดติดตั้ง นะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าหลังจากนั้นแล้วก็รอแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับและนี่คือหน้าตาของ กลองนะครับที่เขาให้มานะครับอลองทดสอบการตีครับ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับอ ลองทดสอบทุกอันแล้วครับ ว่าเสียงมันเป็นอย่างไรเสียงออกไหมนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าในฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นคลาสเกี่ยวกับการเรียนอ่าแล้วมีการการเรียนการสอนสามารถเข้าไปทำ quest สำหรับการผ่านด่านในแต่ละด่านได้นะครับดูที่ตัวกลองชุดนะครับมีให้เลือกหลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็น vintage metal disco นะครับแค่เราเข้าไปเลือกนะครับแล้วก็ให้ผ่านโฆษณาเราก็จะได้ชุดกลองชุดมานะครับนี่ครูเลือกหนึ่งอย่างนะครับอ่า ครูเลือกมาหนึ่งอันนะครับอ่า เนี่ยนะครับเห็นว่าจะมีหลายชุดเลยนะครับเรากดเข้าไปแล้วก็ เขาจะให้เราดูเพื่อเราจะได้ผ่านโฆษณานะครับแล้วก็จะได้กลองชุดนั้นมานะครับนักเรียนก็ลองเลือกดูว่านักเรียน ชอบแบบไหนสามารถเลือกได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับเรามาลองดูว่าเสียงหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เสียงกระเดื่องนะครับหรือ bass drum นะครับซ้ายขวาอันนี้เสียง snare ครับ อันนี้เสียงทอมหนึ่งทอมสองทอมสามครับ แล้วก็มี floor tom นะครับอลองดูนะครับ อันนี้เสียงฉาบนะครับ อันนี้เสียง splash นี่เสียง ride นะครับ มีเสียง hi-hat และก็มีเสียง hi-hat แบบเปิดนะครับอาจะมีสลับแบบปิดและแบบเปิดครับผม ให้การเรียนรู้มีอยู่ได้ทุกที่นะครับ